ตอนนี้คุณก็คือเป็นโนหนึ่งของคนคลั่งรักที่มีสโนไวท์เป็นของตัวเอง รู้สึกยังไงคะตำแหน่งนี้คะ
โอ้ย <laughs> นี่ยิ้มแบบภูมิใจ
คือผมว่าคือผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักเลยนะพี่ชม
เหรอ
แล้ว
ค่ะ
นี่พูดทุกคนเลย
มีใคร
อ๋อเหรอ
เชื่อเชื่อ
เคยเห็นใครแบบเบอร์กว่านี้อีกไหม
มีแต่คนเห็นด้วยกับคุณทั้งนั้นเลยคุณดูสิ
ไม่คือตัวเราไม่ได้รู้สึกไงฮะ
อ๋อ
ตัวเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนคลั่งรัก
อืม
แต่ว่าเราอ่ะแค่มันก็คือเป็นเหมือนสิ่งที่เราแค่อยากทำให้เขาหรือว่าสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราอยากแสดงออกกับเขาอะไรเงี้ย แต่ถ้าผมก็ไม่ได้ติดถ้าเกิดว่าคนภายนอกมองแล้วจะมองว่าคลั่งรักอะไรเงี้ยมันก็อาจจะจริงแต่ว่าแค่จะบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าเราคลั่งรักอยากทำให้เขามีความสุขอยาก
ให้เขาอืม
support เขาอะไรเงี้ย
แล้วเวลาแฟนเรางานเยอะแบบนี้ค่ะคนคลั่งรักให้กำลังใจยังไงคะอ๋อไม่ต้องคลั่งรักก็ได้ แบบคุณน่ะให้กำลังใจไง
<laughs>
ที่รู้สึกว่าเป็นปกติอะ
ก็
ปกติของคุณอะ
เออก็ไปรับพาไปกินข้าวไปรับทำนู่นนี่เวลาว่างก็พาไป relax แค่นั้นเองครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอะไรที่เขาอยากทำก็จะพาไปทำไม่ได้จะเป็นแบบอะไรที่ไม่ได้สนใจความอยากของตัวเองอะไรเงี้ยก็จะแบบเพราะว่าเราสิ่งที่เราอยากเราได้ทำหมดแล้วพอเราว่าง ก็เลยจะพาเขาไปทำสิ่งที่เขาอยากทำก็แค่นั้น
ตอนนั้นอเล็กซ์ไปเที่ยวคนเดียว
ครับ
ต้องพกของโบไปด้วย
น่าจะตุ๊กตาสีชมพู แล้วก็เป็นฉีดน้ำหอมเขาฉีด
เอาไปดมอย่างเงี้ย อ๋อ
โอ
น้ำหอมที่
ไม่คลั่งรักหรอกเป็นป้กติของคนทั่วไปไม่คลั่ง
ย
ใช่ไหม
ไม่คลั่ง
เราเคยทำกันไหมแม่
ไม่เคย
มัน feel เด็กติดหมอนเน่าอ่ะ
มันทำไมถ้ามันไม่ได้กลิ่นแล้วมันเป็นไงมันเฉาเหรอ
ก็แรงนะเนี่ย
ไม่อยากลองไง
แล้วแบบน้ำเสียงพี่แอฟดูขี้เล่นอ่ะ แบบกากั่นขึ้นอ่ะ ได้กลิ่นแล้วสดชื่นครับผม
ไม่คลั่งหรอกปกติ ปกติ
อืม
ใช่ไหมพี่ชมก็คิดแบบนั้น
ที่เราไม่ค่อยเข้าใจเนาะไปไม่ถึงจุดนั้น
เอาใจช่วยนะครับ
โอ้โห
อย่าเล่นละ
ใจร้ายมากจีน่าจัดการสิ
แล้วถ้าหนูมีแฟนอ่ะ
คิดไม่ออกตอนเนี้ย <laughs> มันเลื่อนเลื่อนลอยไปหมดภาพมันไม่ชัดเจนธรรมดา
แล้วรู้สึกยังไงอเล็กรู้สึกไงที่ตอนนี้มีแต่คนรักคนเอ็นดูแล้วก็เข้าใจโบคือเมื่อก่อนอาจจะเคยมีดราม่าบ้างแต่ตอนนี้คือไม่มีทุกคนแบบว่า หลงรักมาก
ทุกวันเนี่ยเรียกว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย
เปลี่ยนไปแล้ว
แล้วก็ประกอบกับคนรู้ว่าโบเขาเป็นคนแบบเนี้ยเขาพูดแบบเนี้ยก็คือเขาพูดเอาแซวเอาสนุกเป็นคนแบบให้ความสนุกกับคนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่
คนก็เลยแบบเข้าใจแล้วก็ไม่ได้มาเอาคำพูดของโบมาเป็นดราม่าแต่เอามาเป็นมีมด้วยซ้ำมาเป็นแบบสิ่งที่ตลกตลกในโซเชียลด้วยซ้ำก็เล็กมองว่าเขาเป็น
มาใส่
entertainer จริงๆคนหนึ่งนะแบบพื้นฐานเป็น entertainer ดีใจแล้วก็ดีใจที่คนเข้าใจตรงนี้ด้วยครับผม
มีโบเป็นแฟนนี่รู้สึกยังไงคะกับความแบบว่าครบรส
คนสองคนคบกันมันก็จะมีเรื่องมันก็ไม่ได้สนุกสนานแบบที่โซเชียลเห็นตลอดเวลาหรอกครับผมแต่ว่ามันก็คือโดยรวมแล้วมันเป็นแบบนั้นแต่มันก็ต้องมีแบบช่วงที่มีแบบนิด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 ทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เราไม่ค่อยได้ทะเลาะเรื่องใหญ่ๆกันอะมันไม่มีเรื่องใหญ่ๆให้ทะเลาะมันไม่ได้แบบ เราไม่ได้เราทั้งคู่เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรแบบที่อีกฝ่ายไม่ชอบมันก็เลยจะมีแค่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย จู้จี้จุกจิกเราเล็กเป็นประเภทแบบตอนนี้คือ อย่างเรื่องบางเรื่องฮะอย่างเช่น เรื่องเล็กๆที่ทำให้น้อยใจอ่ะ เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรื่องเล็กๆทำไมต้องงอนด้วยอะไรเงี้ย แต่แบบพอทุกวันเนี่ยเรากลับคิดว่าเออก็เรื่องเล็กๆทำไมมึงไม่ทำอ่ะ
อืม
ก็เลยแล้วมันง่ายกว่าเยอะเออเรื่องเล็กๆแค่เนี้ย
อืม
ก็รีบทำให้แล้วก็จบ
อืม
คือเขาจะได้ไม่ต้องงอนไม่ต้องมีปัญหากันเรื่องแค่นี้ถ้าเกิดเราคิดได้แบบนี้มันก็ไม่มีปัญหากันละ
อืม